ทักษะที่ แปด ทักษะในการสรุปประเด็นหรือสรุปความ เป็นการสรุปรวบรวมประเด็นที่ผู้ขอรับคำปรึกษาพูดมา เพื่อช่วยให้เขาได้สำรวจเรื่องราวของความคิดและความรู้สึกของตนได้กว้างขวางขึ้น ช่วยให้ได้ตระหนักถึงข้อพิจารณาที่ได้อภิปรายไปแล้ว ทั้งได้แสดงว่าผู้ให้คำปรึกษานั้นตั้งใจฟัง และจะช่วยให้การให้คำปรึกษานั้นเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ โดยปกติการสรุปประเด็นจะเริ่มขึ้นในตอนที่เราเริ่มให้คำปรึกษาในครั้งที่ต่อเนื่องกัน นะ เป็นการเท้าความถึงเรื่องที่เคยพูดกันมาในครั้งก่อน มีการสรุปและประเมินสิ่งที่ได้พูดไป ว่าจะช่วยให้การวางแผนหรือการ พูดจากันในครั้งนี้ดำเนินไปอย่างไรต่อไป นะ นอกจากนี้การสรุปประเด็นยังอาจจะใช้เมื่อมีการพูดในประเด็นสำคัญหลายๆประเด็น หรือพูดในประเด็นที่มีความซับซ้อนนะ แล้วก็มีการสับสนอยู่ ก็จะมีการสรุปความหรือสรุปประเด็นเพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นได้ ตัวอย่างเช่นนะ จากที่คุยกันมาพอจะสรุปว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูต้องการเพิ่มเกรดของตัวเองนั้นมาจากคำสบประมาทของต๋อยเพื่อนที่เคยสนิทกัน แต่หนูก็รู้สึกว่าได้ทำเต็มที่มาโดยตลอดแล้ว เลยเกรงว่าน่าจะเป็นเรื่องยากยิ่ง ยากจนคิดว่าต้องทำให้สุขภาพแย่ลงไปกว่านี้อีก ซึ่งตอนนี้ก็มีสัญญาณว่าเริ่มจะนอนหลับไม่สนิท ผวาจะลุกขึ้นมาอ่านหนังสือ เริ่มเบื่ออาหารนะ จนเกิดความลังเลว่าจะเลือกสุขภาพหรือจะเลือกเกรดดี ใช่ไหมคะ นี่คือการสรุปความที่ได้คุยกันมา ทักษะที่ เก้า ทักษะการเผชิญหน้า หมายถึงการแสดงความคิดเห็นที่ไม่สอดคล้องกับผู้ขอรับคำปรึกษา หรือ การแสดงให้ผู้รับคำปรึกษาได้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขากระทำหรือสิ่งที่ได้พูดในตอนต่างๆนั้นไม่สอดคล้องกันนะ เพื่อให้เขาได้ตรวจสอบตนเองให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ทักษะนี้จะช่วยให้ผู้ขอรับคำปรึกษาที่ไม่ยอมรับตนเองได้เห็นภาพที่แท้จริงของตนได้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ให้คำปรึกษาก็ต้องระมัดระวังในการที่จะใช้ มิฉะนั้นจะทำให้เสียสัมพันธภาพ และจะทำให้เกิดการปกป้องตนเอง หรือการใช้กลวิธีการป้องกันตัวเองมากขึ้นนะคะ ดังนั้นจึงมีข้อเตือนว่าอย่าใช้เทคนิคนี้ ถ้าสัมพันธภาพไม่ดีพอ ผู้ขอรับคำปรึกษาที่มีกลวิธานในการป้องกันตัวสูง และยังไม่รู้สึกเป็นกันเองหรือผ่อนคลายนะ ผู้ให้คำปรึกษาที่ยังไม่มั่นใจว่ารู้จักและเข้าใจผู้ขอรับคำปรึกษามากพอ ก็ต้องชะลอการใช้ทักษะเผชิญหน้าไปก่อน และต้องเรียนรู้ที่จะใช้ภาษาที่นุ่มนวล ตัวอย่างเช่น หนูบอกว่าหนูเครียดแล้วก็ไม่สบายใจกับเรื่องนี้มาก แต่หนูก็เล่าเรื่องนี้ด้วยอาการที่หัวเราะไปเล่าเล่าไป จริงๆแล้วหนูรู้สึกกับเรื่องนี้อย่างไรคะ นี่เป็นตัวอย่างของทักษะการเผชิญหน้าค่ะ ต่อไปเป็นเทคนิคกลุ่มการให้การสนับสนุนและการทำให้เกิดความสบายใจค่ะ เป็นทักษะที่สิบนะคะ ทักษะ การให้กำลังใจ ทักษะนี้ใช้เพื่อที่จะให้ผู้ขอรับคำปรึกษาเกิดความเชื่อมั่นในตนเอง เกิดกำลังใจในการที่จะแก้ปัญหา ด้วยการพูดจาให้กำลังใจ เช่น อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้เลยนะ ครูว่าค่อยๆคิดหาทางกัน ไม่มีอะไรเกินความสามารถของมนุษย์ได้หรอกนะ หรือกรณีที่ผู้ขอรับคำปรึกษามีทางเลือก มีความคิดเห็นที่ต้องการทดลองการดำเนินการ แต่ยังต้องการความมั่นใจ ก็สามารถใช้ทักษะนี้ช่วยด้วยการสนับสนุนความคิด หรือช่วยให้ได้ทบทวนถึงแผนการวิธีการ บริบทที่ได้คิดมาก่อนหน้านั้นว่ามีความชัดเจนและมีความสอดคล้องกับบริบทมาก เพียงพอที่เขาจะดำเนินการได้ ทักษะที่สิบเอ็ด ทักษะการติดต่อสัมผัส เป็นทักษะที่สร้างสัมพันธภาพให้รู้สึกเป็นกันเอง รู้สึกมั่นใจ มีกำลังใจ และได้รับการปลอบโยน วิธีการติดต่อสัมผัส สามารถทำได้ทั้งทางสายตา และการสัมผัสทางด้านร่างกาย เช่น การจับมือ โอบไหล่ ตบบ่า หรือกอด การใช้ทักษะนี้จึงต้องคำนึงถึงวัฒนธรรม จริยธรรมเป็นสำคัญ และต้องคำนึงว่า ผู้ให้คำปรึกษาเลือกใช้เทคนิคการสัมผัสนี้ เพราะเป็นความต้องการของผู้ขอรับคำปรึกษา ทักษะที่ สิบสอง ทักษะการทำให้เกิดความผ่อนคลาย กรณีที่ผู้รับคำปรึกษาเครียด วิตกกังวลสูง ยากที่จะคิดหาทางแก้ปัญหาได้ จึงควรทำให้เกิดการผ่อนคลาย ให้ความเครียดลดลง อยู่ในระดับที่จะเกิดความมุ่งมั่น คิดหาทางแก้ปัญหาต่อไป วิธีการที่ใช้อาจจะใช้ด้วยคำพูด ปลอบใจ พูดให้มีความหวัง พูดให้รู้จักมองในแง่บวกหรือใช้อารมณ์ขันก็ได้ นอกจากนั้นอาจจะใช้เทคนิคการผ่อนคลายง่ายๆเช่นการให้นับหนึ่งถึงสิบนะการหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ค่อยๆผ่อนออกมา หรือให้หลับตานั่งสมาธิสักครู่หนึ่งนะวิธีการเหล่านี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆใช้เวลาสั้นๆก็จะช่วยให้ผู้ขอรับคำปรึกษานั้นมีอาการผ่อนคลายจนพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาที่มีอยู่ได้ เทคนิคกลุ่มการแก้ปัญหาและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เทคนิคเหล่านี้ก็ตัวอย่างเช่นใช้กระบวนการแก้ปัญหาตามวิธีการทางวิทยาศาสตร์ให้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาของผู้ขอรับคำปรึกษาเช่นให้เขากำหนดปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนตั้งสมมติฐานว่าปัญหานี้มันเกิดมาจากอะไรกันบ้าง แล้วก็ลองรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้นะคะจากนั้นก็มาทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะแล้วก็สรุปผลการแก้ปัญหาอันนี้ก็เป็นการ แก้ปัญหาด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะผู้ให้คำปรึกษาอาจจะใช้เป็นขั้นตอนหนึ่งหรือเป็นกระบวนการอันหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้ขอรับคำปรึกษานั้นได้เรียนรู้ถึงวิธีการแก้ปัญหาตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ นอกจากนี้การแก้ปัญหาในทางจิตวิทยาจะมีเทคนิคต่างๆอีกหลายเทคนิคซึ่งเทคนิคต่างๆเหล่านี้ต้องการการฝึกฝนในที่นี้จะนำมาเล่าเพียงพอให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะเช่น การเป็นแบบอย่าง หมายถึงผู้ให้คำปรึกษาอาจจะแสดงให้เป็นแบบอย่างแก่ผู้ขอรับคำปรึกษาหรืออาจจะใช้วิดีโอหรือบุคคลต่างๆเป็นแบบอย่างเพื่อให้ผู้ขอรับคำปรึกษาได้เลียนแบบ เทคนิคที่สองการแสดงบทบาทสมมุติหมายถึงการให้ผู้ขอรับคำปรึกษาลองสมมุติตนเองเป็น บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เขากำลังเกี่ยวข้องด้วยหรือที่เขามีความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาอยู่ในการแสดงบทบาทสมมุติที่ลองตัวเองเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เขาเข้าใจว่าไม่เข้าใจเขา ได้ลองว่าถ้าเขาเป็นพ่อแม่แล้วพูดกับลูกแล้วลูกตอบสนองอย่างที่เขาเคยตอบสนองคนเป็นพ่อเป็นแม่จะได้รู้สึกได้อย่างไรก็สามารถนำมาใช้ให้ผู้ขอรับคำปรึกษาได้เข้าใจเรื่องราวของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ การทำข้อตกลงหมายถึง การที่ผู้ขอรับคำปรึกษา ยินดีที่จะให้ข้อตกลงกับผู้ให้คำปรึกษาว่าถ้า เขาได้ดำเนินการอย่างนี้เขายินดีที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ตามข้อตกลงเช่นตกลงจะ ไป เปลี่ยนวิธีการพูดกับ เพื่อนที่มีปัญหากัน โดยใช้เวลา ประมาณเจ็ดวันแล้วก็จะกลับมา ขอรับคำปรึกษา ในครั้งใหม่ต่อไป อย่างนี้เป็นต้นนะคะการให้รางวัลหมายถึงเมื่อผู้ขอรับคำปรึกษา ได้ ได้มีพฤติกรรมหรือมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะมีการให้รางวัล การลบพฤติกรรมหมายถึงทำให้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั้นหมดไปด้วยการลบแรงเสริมไปนะคะการทำให้หมดความวิตกกังวลหมายถึง กระบวนการที่เราจะ จัดลำดับ ความจัดลำดับความวิตกกังวลที่มีต่อ สิ่งเร้าหรือสถานการณ์ต่างๆแล้วช่วยให้เขาลดความวิตกกังวลจากลำดับที่ วิตกกังวลน้อยที่สุดหรือเครียดน้อยที่สุดไปสู่สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดหรือวิตกกังวลมากที่สุดค่ะ การลงโทษ การลงโทษก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มาใช้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งเราสามารถใช้การลงโทษทั้งแบบหลบหลีกและทั้งแบบหลบหนีซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้ ตัวเสริมแรงเข้ามาช่วยนะตามหลักของพฤติกรรมนิยมนะคะ การควบคุมพฤติกรรมโดยการทำให้กลัวนั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามถ้าผู้ขอรับคำปรึกษามีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ก็จะทำให้เขาตกใจกลัวจนกระทั่งไม่ ไม่ไม่แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั้นต่อไปเช่นกัดเล็บ เมื่อใดที่กัดเล็บก็จะมีเสียงดังๆนะหรือมีเสียงตะโกน ให้หยุดกัดเล็บอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่ผู้ให้คำปรึกษาที่ต้องการ ให้คำปรึกษาจนบรรลุจุดมุ่งหมายในการแก้ไขพฤติกรรมต้องฝึกฝนขึ้นมาเป็นพิเศษโดยเฉพาะนะคะ แนวทางในการใช้เทคนิคของผู้ให้คำปรึกษาอีกแนวทางหนึ่งก็คือการยึดเอาจุดมุ่งหมายของการให้คำปรึกษาเป็นสำคัญคือการ ช่วยให้เขาได้รู้จักและเข้าใจตนเองให้มากขึ้น จนกระทั่งมองเห็นช่องทางในการที่จะ ใช้ศักยภาพของตนเองในการที่จะแก้ปัญหาที่ตนเผชิญอยู่ ดังนั้นในตอนเริ่มต้นผู้ให้คำปรึกษาอาจจะต้องใช้กลุ่มทักษะที่เกี่ยวกับการรู้จักและเข้าใจ ด้วยการเริ่มถามให้โอกาสเขาเล่า เมื่อเขาเล่ามาเราก็ตั้งใจฟัง ฟังแล้วก็คิดตาม จากนั้นเข้าใจและรู้จักเขาอย่างไร ก็สะท้อนกลับให้เขาได้รู้จักและเข้าใจตนเอง สำรวจตัวเองในแง่มุมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหา จนสุดท้ายผู้ขอรับคำปรึกษาเกิดความกระจ่างแจ้งในเรื่องราวของตนเอง มองเห็นทางในการแก้ปัญหาของตนเองได้ด้วยตัวของตัวเองได้ ก็ถือว่าเป็นการให้คำปรึกษาที่สัมฤทธิผลได้ค่ะ